สวัสดีครับ พาเด็กมาดูไก่ นี่ไงเด็ก <laughs> พาเด็กตากแดด นี่ไก่อยู่นี่ นี่ไง เอา ตาบอกเอาบอยซื้อให้ อันนี้กับกาบ กับกาบ แดดเข้าไป เดินเข้ามาอ่ะกลัว นี่ไง เอาไหม เอาสักตัวไหม นี่ไงเป็ดตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย เอาไหม <laughs> ถึกใจถือใจที่ถือลม เอาวะ เอาไหม นู่น นู่นน่ะไก่ ไก่ไก่ไก่ นู่นสาวซื้อไก่เห็นไหม สวยไหม
ไหนครับเป็นไก่ครับ
อืม
ตัวหน่อยก็มีอยู่
นี่
ตัวหน่อยสองโลก็มีอยู่เด้อ
เอาไหม มันจะเป็นเป็ดแบบนั้นบ่อยโบซื้อ อันนั้นเป็ดเลี้ยงลูก อุ้มกันแหละอุ้มลูกอุ้มหมา อู้หน่อไม้เขียด หน่อไม้แกงใส่ผักขะแยะนะนี่ผักขะแยะ โอ้ผักขะแยง ผักสดสดป่าทุกคนป่า พามาหน่อยมาเดินตลาดนี่เปิ้ลหอยนี่ไงหอย โลละแปดสิบไอ้เขียด
หอย
หอยหอยขี้กระต่าย หอยกระต่ายแซ่บเลยนี่
เอาหลาน
หอยกระต่ายบ้านเฮาเนี่ยนี่
ปลามันตายออกเบิดอ่ะ
จ้าจ้าขอบคุณ ตายแล้ว
ไม่จะตายออกเบิดอ่ะแม่
เหลืองของ
ซื้อแม่ได้ลูกมันจะพอตาย
<laughs> เอาบ่เปิด
อยู่ที่หนูเลย
เอาบ่เปิด
นี่หยัง
หอยหอมถุงละร้อยถุงหน่อไม้ต้ม หอมปลาแดกได้บาทนี่
มาซื้อบาท
<laughs> หอมปลาแดก
จ้ะแม่ว่าเสียวถุงปล่อยไปฝากไปข้างร้านโตอยู่ไม่ย่านเถอะแก้โตให้
ถุงอีหยังแม่
ปล่อยไอ้นั่นน่ะลูกค้าซื้อมันเขาทันเอาออกมาแม่จ้างคน
โอ้ยคือบ่เดินเปิ้น เดินสิ เดี๋ยวไปแกล้งถ่ายถ่ายคลิปให้นี่ไง โอ้ปลาแดก ปลาแดกปลาแดก ไปหลาบเด้อแซ่บตอนนี้ใหม่ <laughs> หลาบเท่า เขาว่าก่อยกินกระแสบ มาเล่นใหม่เอาบ่ เดี๋ยวยาวนะคุณก่อนมันลายก่อน
แม่ก็ยังอีกแต่ไม่พักแต่ไม่พัก
ราคาหมกเมาโอ้เห็ด
เออตำหนัก ปลาคอกกับงามเลยเด้อค่ะ
มอน ขายยังไงแม่
เฮ็ดอันขีดละสามสิบสองขีดห้าสิบจ้า
สองขีดห้าสิบบาท
แล้วใส่เป็นถุงเลยเท่าไหร่
อันนี้จักบาทนี่นะ
ห้าสิบจ้า
ห้าสิบบาท เจ้าเชื่อไปแกงให้น้องใหม่บ่
เห็ดมันอ่อนดีหลานออกหน่อยอ่อน
เอาบ่
จับลง
อืม จับเป็นก่อน เปิ่นไม่เดินอ่ะเปิ่นเดินไหม มันมันคนร้ายมีเลย
ดอกไงของแม่ดอกสวย
ถุงห้าสิบบาท
โอ้ ตลาดวายแล้วไม่มีคนแล้ว ดูสิ เฮ้ย สีน หนึ่งร้อยร้อยสีนแห้ง ปู หอย ปูกบกบ ปูบักพริกไอเขียนงามค่ะเลย พริกอะนะ เอาเพิ่น งามค่ะกันเลย ชัว
งามอยู่บ่ตัวนั้น
เศร้าบาท ถั่วแหล่ ถั่วแหล่ ถั่วแหล่ถั่วแหล่ ป้อป้อมะขาม ตักใหญ่คักแท้ ยามนี้ก็ยังมีอึ่งเนาะ มีเขียดว่าบ่เมาเนี่ย เขียด โอ้มะขาม มะแขมมะแขมมะแขม ป้าหมากอันนี้ ข้าวเปียก ร้านลาวข้าวเปียก หกสิบห้าบาท
ไม่กันเบิดอ่ะ
อืม พี่เขียดป้ายังเนี่ย พี่เขียด ป้ายัง ป้ายัง รู้จักบ่ <laughs> บ่จัก
ปลาซิว
ปลาซิวเหรอ
ซิวขาว
แม่นปลาซิว
มันจะแสบมือนะ
ปลากระเตาบ่บ่แม่น <laughs>
เป็นแสบแล้ว
ผู้หรือไม่เขียนเนี่ยมึงไงนึง
โลห้าสิบบาทจ้า
โอ้หาสิบบาท ได้ละเสียไปแต่ละคน ผู้พักแยกก็งามค่ะเลย ขายยังไงเจ๊ สี่สิบบาทบ่ ขอจักสาวเลยบ่ <laughs>
เอาเบิร์ดบอก หกสิบห้าบาท
จะดูเอาหน่อไม้ก่อนเจ๊ เออหาหน่อไม้อยู่ ซื้อหน่อไม้ไปแกงก่อน ซื้อหน่อไม้ไปแกงก่อนกินไหมหน่อไม้เนี่ย เออหย่อนงามงามอดซ่อน โลห้าสิบบาทที่เขียดว่าเอาวะ
สุพักไงหัน
งามงาม เปิ้ลกินไหมอ่ะ เปิ้ลกินหน่อไม้ไหม
ปลาที่บอกมันคือดวงดีแท้ไม่แต่แค่นอน
หอยโลหนึ่งจ้าหอยโลหนึ่ง
อ๋อ
กินหมดตำเมียงกระถิน
คือดวงดีแท้อีหนู ว่า
เห็นค่ะปกติหาข่าวบ่มี
แล้วเรียกตัวว่าผัวเป็นอะไรนั่น ก็ได้ชื่อหวานชื่อใดผัวเป็น ขอบคุณแม่นะเด้อ